เป็นคำถาม ที่ไม่ต้องการคำตอบ และเป็นคำถาม ไม่ต้องการความคิดเห็น บนดาวดวงนี้ให้เราเกิดมาเป็น บนดาวดวงนี้ ให้เราเกิดมาเพื่อไป เหลือไว้เพียงความทรงจำนั่นคือความจริง นั่นคือความจริง
สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรีในรายการเกษตรอ๊อเยาะแอ๊ะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนอีกแล้วค่ะพี่น้อง แอ๊ตเสรีก็สิพามาเบิ่งการเพาะต้นบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ เพาะแบบบ้านๆง่ายๆบ่ต้องใช้วิธีการยุ่งยากอิหยังเนาะค่ะเนาะ การเพาะบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิได้มาเป็นหน่อแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็ไปเก็บมาเนาะค่ะ เก็บมาจากต้นที่มันหล่นเนาะค่ะเนาะ หล่นลงมาเราก็ทยอยเก็บไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเพาะเองปลูกเองทยอยปลูกเนาะค่ะ บ่ได้ไปซื้อพันธุ์เนาะค่ะ มันก็มีต้นบักพร้าวน้ำหอมอยู่แล้วในสวนน่ะค่ะ มันหล่นลงมาก็เก็บทยอยมาเพาะไว้นะคะ แล้วก็ทยอยเอาไปปลูก ก็สิมีหลายรุ่นค่ะ ดินนะคะ เบิ่งดินที่เราวางบักพร้าวเนาะค่ะ สิเป็นชื้นๆแฉะๆหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อรักษาความชื้น นี่นะคะ เป็นดิน ส่วนบักพร้าวเนาะค่ะ บักพร้าวเราก็บากก่อนค่ะ บากหัวมันก่อน บากหัวก่อนแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ บากประมาณ 45 องศา นี่นะคะ บากลงมาฝั่งไหนก็ได้ค่ะ ในลูกแต่ละลูกบักพร้าวนี่ เวลาวางก็วางตะแคงแบบนี้ค่ะ วางตะแคงแบบนี้เนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ วางตะแคงนอนเรียงกันไว้ แล้วก็รดน้ำเนาะค่ะ รดน้ำเช้าเย็น ยามเช้ายามแลงเนาะค่ะ รดน้ำ ถ้าฝนตกก็บ่ต้องรดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อย่างลูกนี่ก็ กำลัง เกิดแล้วนะคะ หน่อกำลังขึ้นแล้วเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็อายุ การเอามาเพาะก็ประมาณ1 เดือนเนาะค่ะ 1 เดือนหรือครึ่งเดือน ก็จะงอกออกมาประมาณนี้แล้วค่ะ ตุปุติปิจั่งซี้นะคะเนาะ จั่งซี้ นี่ ตุปุติปิแบบนี้นะคะ เป็นหยังคือวางกระจัดกระจายแบบนี้วะติค่ะ ลูกใดที่แก่แล้วเนาะ เราก็เอาไปปลูก บัดนี้ก็เอาลูก ที่มันหล่นลงมา เอามาวางไว้ ทดแทนลูกหม้องเก่ามันเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นทั้ง อันนี้เพิ่งเกิด อันนี้ สูงแล้วนี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิมีหลายรุ่นเนาะค่ะ หลายหุ่น มีหลายหุ่น หุ่นก็คือรุ่นน่ะเนาะค่ะ รุ่น หลายรุ่นจั่งซี้เนาะค่ะ นี่ พวกนี้ก็ประมาณ2 เดือนเนาะค่ะ หันตุปูติปิก็ประมาณเดือนหนึ่ง อันนี้คือตุปูติปินะคะเนาะ นี่ ตุปูติปิ คือว่านี่เพิ่งงอกจั่งซี้นะคะ สำหรับ ที่จะไปปลูกลงสวนนะคะ ประมาณนี้ก็เอาไปลงได้แล้วค่ะนี่ นี่ประมาณ นี่นะคะ นี่ไปลงสวนได้แล้ว นี่ก็ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ 3-4 เดือน ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สิประมาณ5 เดือนแล้วนะคะ ทางพี่ก็สิเป็น บักพร้าวแกงก็มีเนาะค่ะ บักพร้าวแกงก็สิมีลักษณะหน่วยใหญ่เดี๋ยวแอ๊ตเสรีไปพาไปเบิ่ง ฝั่งทางนี้เนาะ นี่จ้ะ ถ้าบักพร้าวแกง หน่วยใหญ่ๆแบบนี้ ก็สิเอาไป ปลูกแซมกับบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะ นี่ ตัดยอดขายเนาะ ระหว่างบักพร้าวน้ำหอม สั่วสิได้ขายหน่วย ก็ประมาณ 3 ปีเนาะค่ะ หลังจากที่เราเอาแบบนี้ ไปลงร่องสวนแล้วอะ 3 ปี ประมาณ 3 ปีนี่ค่ะ จะออกแบบได้เต็มที่ชุดแรกเนาะ ออกจั่นออกลูกนะคะ แต่สำหรับบักพร้าวแกง หรือว่าเราเอาไปปลูกแซมกันนี่ เพื่อที่จะขายตัดยอดก็ประมาณปีหนึ่ง 2 ปี ก็สามารถตัดขายได้แล้วเนาะค่ะ ก็ปลูกแซมกันไป เพื่อบ่ให้พื้นที่เราว่างเนาะค่ะเนาะ วิธีง่ายๆแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อพี่น้องทางบ้านเราอยากเอาไปเพาะบักพร้าวเอง เพื่อมีบักพร้าวแห้งเนาะค่ะ ก็เฮ็ดง่ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ บากแล้วก็เอามาวางเรียงไว้หม่องชื้นๆ รดน้ำ เดี๋ยวก็เกิดแบบนี้นะคะเนาะ วิธีง่ายๆแบบนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปทำได้เนาะค่ะเนาะ จะได้ลดค่าใช้จ่าย บ่ได้ซื้อพันธุ์บักพร้าวน้ำหอม หรือว่าบักพร้าวชนิดอื่นๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจแอ๊ตเสรีนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ฮักแอ๊ตเสรีโดนๆแหน่เด้อจ้า